นี้ปีหนึ่งมีหนเดียว ครับ นะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องความรักครับเขาบอกว่าเด็กปัจจุบันวัยรุ่นรักกันหวือหวา
อ้าว อืม
จนทั้งบางครั้งเนี่ยลืมที่จะป้องกันตนเอง
ใช่นะวันนี้วันความรักต้องมีแต่ให้ แต่บางอย่างไม่ต้องให้กันและกันนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่น โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งนับวันนี้จะมีมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นค่ะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็อายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นวันแห่งความรักวันนี้ขอให้เป็นวันที่จะมีความสุขอย่างยั่งยืน อย่ารักกันมีความสุขกันแค่วันนี้แล้วทุกข์กันไปอีกทั้งชีวิต ติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
ผลการสำรวจพบว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันที่คู่รักมักมีพฤติกรรมมอบความรักด้วยการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งหากไม่มีการป้องกันที่ถูกต้อง จะนำมาซึ่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างโรคเอดส์ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์สะสมประมาณกว่าล้านคน และคาดว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คน โดยกลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่น่าสนใจ คือคู่เพศสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าตนเองติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั้งสองฝ่าย จำนวนถึงร้อยละสามสิบสอง เป็นต้นเหตุในการส่งมอบเชื้อ เอช ไอ วี ไปสู่คู่รัก
วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดในขณะนี้นะโดยเฉพาะยิ่งป้องกันไม่ให้เชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยแพร่กระจายไป เรื่อยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เรียกว่ากลุ่มเสี่ยง ต้องตรวจเลือด ประจำปี ตรวจเจอปุ๊บต้องกินยาทันที
การได้รับยาต้านไวรัสเอดส์โดยเร็วที่สุด จะช่วยฟื้นคืนสุขภาพของผู้ติดเชื้อ ให้สามารถดำรงชีวิตได้เป็นปกติ นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี ปัจจุบันยาต้านไวรัสเอดส์โดยการวิจัยและพัฒนาขององค์การเภสัชกรรม มีการผลิตครอบคลุมการใช้ในทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ ตลอดจนหญิงตั้งครรภ์จำนวนแล้วกว่า ยี่สิบห้า รายการ รวมถึงยาในกลุ่มโรคติดเชื้อฉวยโอกาส ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ในสิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า